อ่ะไปไปข่าวต่อไปเดี๋ยวเวลาไม่พอ
นะคะเอามากันที่เรื่องราวของความน่ารักของคุณเจมส์และครูก้อยล่าสุดก็มอบเงิน สองแสน บาทให้กับโรงพยาบาลเด็กค่ะ นักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเจมส์เรืองศักดิ์ก็ควงภรรยาสาวนะคะอย่างครูก้อยณัชชามอบเงินจำนวน สองแสน บาทสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติสร้างห้องความดันลบรับมือโรคอุบัติใหม่ในเด็กนะคะอาทิโควิด สิบเก้า วัณโรคหัดเยอรมันอีสุกอีใสไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกหรือว่าโรคติดเชื้อดื้อยาในเด็กค่ะคุณเจมส์เรืองศักดิ์นั้นได้เล่าถึงความตั้งใจในการบริจาคสมทบทุนในครั้งนี้นะคะว่าจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ลุกลามไปทั่วโลกจนส่งผลกระทบรุนแรงกว่าหลายๆการระบาดของโรคอุบัติใหม่ในอดีตความรวดเร็วในการแพร่แพร่กระจายของเชื้อเนี่ยแล้วก็ความรุนแรงของโรคได้ส่งผลกระทบในด้านสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กค่ะ โดยครูก้อยกับพี่เจมส์นั้นก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสร้างรอยยิ้มของเด็กนะคะแล้วก็ของพ่อแม่ที่ได้เห็นลูกรักรักษาอย่างปลอดภัยและร่วมเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์โครงการนี้จึงขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนการจัด ARI ห้องความดันลบรับมือโรคอุบัติใหม่ในเด็กด้วยค่ะ ใครมีโอกาสนะคะก็ลองไปทำบุญนะช่วยเหลือกันดูนิวว่าช่วยเหลือเด็กๆก็ดีเหมือนกันบางทีอ่ะเราเห็นเด็กป่วยเราก็สงสารนะแล้วบางทีมันไม่ได้เจ็บแค่ตัวเด็กนะเจ็บยันหัวใจพ่อแม่เวลาเห็นลูกป่วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองช่วยกันดูละกันค่ะ
ครับ ครับ อืม ใช่